สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัวเฝือกลมนะครับของร้าน JArin Rescue นะครับ ก็พอดีทางทางเรานะครับได้รับตัวเฝือกลมมานะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตแล้วก็แนะนำให้ดูว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ เข้ามาเลย อ่าเริ่มเปิดมาเลยนะครับ ชิ้นที่หนึ่งก็จะเป็นตัวแขนนะครับเฝือกลมที่ใช้แขนหรือท่อนขาที่เป็นท่อนตรงนะครับ ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นขานะครับที่เป็นท่อนตรงเช่นเดียวกันนะครับวัสดุก็ดูแข็งแรงดีนะ นะครับส่วนชิ้นที่สามนะครับก็จะเป็นขาหรือเป็นแขนก็ได้ที่เป็นต่อระหว่างข้อพับแบบนี้ อย่างนี้หรือตัวขาอย่างนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแขนท่อนตรงอันนี้โทษครับเป็นตัวหัวเข่านะครับหัวเข่า นี่หรือตัว ข้อศอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสูบลมออกนะครับเพื่อให้มันเป็นสุญญากาศเนาะ นะครับแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวเป็นออโต้ใส่ถ่านเข้าไปเหมือนกันนะครับแล้วก็ ดูดลมออกนะครับมาลองดูเลย ว่าทำยังไง ครับผมแล้วก็อันนี้เมื่อใส่ถ่านเสร็จแล้วกดเออก็จะดูดลมออกนะครับต่อไปเราก็ โอเคแถมแมสมาด้วยนะครับต่อไปเราก็จะมาสาธิตการใช้เฝือกลมนะครับโอเค
สอง
ครับผมเราก็มาเป็นเฝือกตัวใหญ่เลยนะครับทำให้ดูก็สอดเข้าไป สอดเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ล็อกเลย ล็อก มันจะมีตีนตุ๊กแกอยู่นะครับแผ่นนี้ไม่ต้องส่องผมเนาะส่องที่ที่ที่งานเนาะ นะครับ อ่าแล้วก็ล็อกลงไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้านนี้นะครับจะมีจุกสำหรับเติมลมนะครับสูบลมออกหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีวาล์วตัวนี้นะครับ อ่าขันวาล์วให้แน่นนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะก็เอาตัวนี้เลยนะครับสะดวกดีดันเข้าไป พอดันเข้าไปเสร็จแล้วกดปุ่มสีฟ้า นะครับ แค่นี้เองสะดวกเลยนะครับก็ไวดีถ้าใช้เครื่องตัวนี้นะแต่ถ้าสมมติว่าโอเคเครื่องตัวนี้อาจจะทานหมดหรืออะไรทางร้านเขาก็จะมีเป็นแบบนี้ให้นะครับก็ต่อสายเข้าไป นะครับต่อสายเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็สูบสูบ นี้ลมก็จะออกเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะแข็งเหมือนกันประมาณนี้นะครับพอเสร็จแล้วเวลาจะออกตรงนี้ก็จะมีวาล์วนะครับตรงนี้ก็จะมีวาล์วเราก็ต้องหมุนตัวนี้ออก นี่อย่างนี้ เพื่อให้ลมเข้านะครับ แล้วเราก็ถอดออกได้เลย ประมาณ ครับยังไงขอจบรีวิวประมาณนี้นะครับ ของการใช้เฝือกลมเบื้องต้นนะครับ